รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทนาดีเน็ตเวิร์กพับลิชชิ่งจำกัด ภูมิใจเสนอ Business Owner TV รายการที่จะพาทุกท่านไปถอดรหัสกลยุทธ์หลากหลาย Biz Idol พลิกชีวิตสู่ถนนความสำเร็จ
สนับสนุนโดย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัด มหาชน บริษัท Success More Being จำกัด ลาชูเล่ ปารีส ปรึกษาปัญหาสุขภาพและความงามกับลาชูเล่ โทร 097 424 5566 02 692 8888 www.lachule.co.th
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Business Owner TV รายการที่ครบเครื่องทุกเรื่องกลยุทธ์ที่จะมาร่วมกันถอดรหัสความสำเร็จกับ Biz Idol ในแต่ละสัปดาห์ พบกับดิฉัน ธนสร อมาตยกุลค่ะ คุณผู้ชมคะ ใครที่ตอนนี้รู้สึกว่ากำลังท้อแท้ สิ้นหวัง หมดกำลังใจ หรือรู้สึกว่าโชคชะตาไม่เข้าข้าง ห้ามพลาดเทปนี้เด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ บอกกันเลยว่าชีวิตของเขาเนี่ยล้มลุกคลุกคลานมาโดยตลอด ด้วยความที่ครอบครัวนั้นยากจน และเขาก็พยายามที่จะทำธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ธุรกิจนั้นก็ล้มไม่เป็นท่าอีก โดนยึดรถ มีหนี้สินหลักล้านบาท ถ้าเป็นใครก็คงจะหมดหวังท้อแท้ไม่มีกำลังใจแล้ว แต่เขาคนนี้สามารถลุกขึ้นมายืนได้อยู่เสมอๆค่ะ คุณผู้ชมอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเขาคือใคร และเขาทำได้อย่างไร จนทุกวันนี้สามารถเป็นนักธุรกิจที่มีรายได้หลัก 10 ล้านบาท อดใจรอสักครู่เดียวค่ะ ไปพบกับ Biz Society แล้วกลับมาพบกับดิฉัน และแขกรับเชิญสักครู่ค่ะ
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัด มหาชน นำโดยสาระล่ำซำ กรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ประกาศรุกตลาดออนไลน์ผ่านกลยุทธ์ MTL Digital Way โดยนับจากนี้ไปบริษัทจะให้ความสำคัญกับการขายผ่านช่องทางออนไลน์มากขึ้น หลังจากในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมา ได้ทำการตลาดออนไลน์มาอย่างต่อเนื่อง โดยใช้งบไปมากกว่า 1,000 ล้านบาทในการเข้าถึงลูกค้า จึงส่งผลให้เมืองไทยประกันชีวิตเป็นบริษัทประกันอันดับหนึ่งที่มีฐานโซเชียลมีเดียทั้งผู้ติดตามและแฟนเพจมากที่สุด โดยไลน์มีมากกว่า 3 ล้านคนและ Facebook มากกว่า 400,000 คน ซึ่งทั้งสองโซเชียลมีเดียดังกล่าวถือเป็นโซเชียลมีเดียที่เข้าถึงคนไทยมากที่สุด บริษัทจึงได้กำหนดยุทธศาสตร์ MTL Digital Way ขึ้น เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีให้ตอบสนองทุกความต้องการและไลฟ์สไตล์ของลูกค้าในยุคนี้ โดยจะเป็นกระบวนการทำงานตั้งแต่ขั้นตอนก่อนเสนอขาย ระหว่างเสนอขาย และบริการหลังการขาย ซึ่งเทคโนโลยีและระบบดิจิทัลต่างๆ จะผสมผสานเข้ากันได้อย่างลงตัวทั้งการดำเนินธุรกิจ และตอบสนองผู้บริโภคได้อย่างเต็มที่ โอเค
ของตัวแบบประกันเนี่ยยังมีอยู่ ในตอนนี้นะครับ แต่ว่าเดินหน้าไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าแบบที่เราคิดว่ามีความซับซ้อนนะฮะก็สามารถจะต้องเอามาพัฒนาให้อยู่ในเรื่องของออนไลน์ ให้ได้มากขึ้นนะฮะและหลักการก็คือจะต้องสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากเรื่องของดิจิทัลต่างๆเนี่ยนะครับ กับเรื่องของตัว innovation ต่างๆมาทำให้เกิดความง่ายกับผู้เอาประกัน
วันนี้การดูแลตัวเองจะสนุกยิ่งขึ้นกับ MTL Six Packs
เพราะยิ่งฟิต ยิ่งกินอาหารสุขภาพ ยิ่งออกไปพักผ่อน ยิ่งตรวจสุขภาพ
ก็ยิ่งได้
การเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตและการเงิน รวมทั้งการทำได้ตามเป้าหมาย
ก็ยิ่งได้เหมือนกัน
MTL 6 Packs เพื่อชีวิตที่ดีทั้ง 6 ด้าน รับ e-sticker กับทุกกิจกรรมในโครงการ เอาไปสะสมเพื่อแลกรับส่วนลดและสิทธิประโยชน์เพียบถึง 31 ธันวาคมนี้ โหลดแอปและลงทะเบียนฟรี จากเมืองไทยประกันชีวิตโทร 1766
คุณพร้อมไหมครับ
สนับสนุนโดย บริษัทไอยรา แพลนเน็ต จำกัด
ต้นทุนผมที่สำคัญตลอดเวลาคือชีวิตกับเวลา ถ้าผมยังมีชีวิตกับเวลา ผมมั่นใจว่าผมก็ยังสามารถทำอย่างอื่นได้อีก
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับ Biz Idol ของเราในวันนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือคุณสำราญ ศรีวรภัทร คนแซ่สู้ อดีตเด็กฉีกตั๋ว ชีวิตติดลบหนี้ท่วมหัว แต่ว่าไม่ยอมแพ้โชคชะตาค่ะ พลิกชีวิตสู่นักธุรกิจเงินล้าน และตอนนี้คุณสำราญก็นั่งอยู่ตรงนี้กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แหมเป็นบุคคลที่เป็นแบบอย่างจริง ๆ แล้วก็น่าภูมิใจมากๆเลย
ขอบคุณครับ
แต่อยากจะให้เล่าชีวิตก่อนที่จะมาเป็นนักธุรกิจ 10 ล้านแบบนี้
อืม
เคยเจออะไรมาก่อนหน้านี้เห็นว่าชีวิตเนี่ยยิ่งกว่าในละครอีกใช่ไหมคะ จนได้ฉายาว่าเป็น คนแซ่สู้
คนแซ่สู้
ลองเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
ครับคือผมเองเนี่ยผมดูคุณพ่อมาเป็นต้นแบบนะฮะคุณพ่อเนี่ยจบแค่มศ3เท่านั้นเองแล้วก็คุณแม่เนี่ยจบป
ค่ะ
.4 ตอนม.3 ผมก็เริ่มไปทำงานพิเศษละตอนนั้นก็ไปอยู่ร้านสะดวกซื้อที่หนึ่งตอนนั้นก็ยังอยู่ที่ภูเก็ตนะครับแล้วก็ทำงานไปเสร็จปุ๊บปรากฏว่า
ค่ะ ค่ะ
ผมเนี่ยนะครับอยากจะเรียนวิศวะนะฮะพอขึ้นม.4 ปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าผลการเรียนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแล้วเริ่มสู้เพื่อนในห้องไม่ได้แต่ละคนนี่แบบหัวกะทิเลยของจังหวัดอย่างเงี้ยครับ
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราแย่อย่างนี้ชักไม่ไหวแล้ว
ใช่ เราก็เอ๊ะแล้วเราจะสอบติดไหมเนี่ยวิศวะก็เลย หาวิธีการนะครับปรากฏว่า ก็เปลี่ยนสายเลยมาอยู่สายอาชีวะ
ค่ะ เปลี่ยนไปเป็นสายอาชีวะเลย
ใช่จากสายสามัญหรือเรียนม.4 ธรรมดาเนี่ยครับแล้วก็ออกมาไปเรียนสาย
ค่ะ
อาชีพ
ก็ยังอยู่ที่ภูเก็ตอยู่
ผมก็ขึ้นมาเรียนที่ สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตนนทบุรีซึ่งจริงๆแล้วที่นั่นเนี่ยเดิมก็คือช่างกลนนท์ซึ่งผมก็ไม่รู้มาก่อนว่ามันคือโรงเรียนช่างกลอย่างเงี้ยครับแล้วก็ปรากฏว่าก็สอบได้ปรากฏว่าไปผิดแผนที่คุณพ่อวางแผนไว้นิดนึง
ค่ะคือ
พ่อกะว่า พี่สาวเรียนจบปุ๊บนะครับผมก็เข้ามหาวิทยาลัยพอดีแกก็มาส่งผมต่ออย่างเงี้ยแกก็จะไม่หนักนะครับปรากฏว่าผมก็ทำแกผิดแผนนะออกมาเรียนก่อนอย่างเงี้ย
เราก็เลยจะต้องหาเงินเรียนเองด้วย
ต้องหาเงินเรียนเองใช่
ที่ว่าหาเงินเรียนเองนี่คือทำอะไรบ้าง
แล้วที่กรุงเทพเนี่ยผมไม่รู้จักใครไม่มีเพื่อนไม่มีญาตินะฮะ
นั่นน่ะสิเข้ามาโดยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลย ไม่รู้จักใครเลย
ก็อาจารย์ที่โรงเรียนเลยบอกว่าเอาไหมมีงานพิเศษเยอะเลยหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงนั้นที่แดนเนรมิตนะฮะก็มีรับเด็กฉีกตั๋วทันไหม
ทันค่ะทันค่ะแดนเนรมิต
<laughs> นะฮะ
ทำอะไรนะคะ
เป็นเด็กฉีกตั๋วครับ
อ๋อเด็กฉีกตัวที่แดนเนรมิต
ใช่วันละ150 บาท
อุ้ยได้วันละ150 บาท ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง150 บาท มีรายได้
เราก็รู้สึกภูมิใจนิดนึงว่าโอเคแล้วก็เหมือนแบบเป็นเด็กที่มาเรียนด้วยแล้วก็ทำงานด้วยอย่างเงี้ยมันดูดีอะไรอย่างเงี้ยมันน่าภูมิใจนี้ผมก็เริ่มเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆครับก็มีอยู่ช่วงนึงก็ต้องเรียกว่าไปฝึกงานเอาวิดีโอมาซ่อมเอาทีวีมาซ่อมอย่างเงี้ยก็เริ่มรับซ่อมเองแล้วก็เหมือนเป็นกิจการเล็กๆในอพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีแคตตาล็อกขายตรงคือคุณพ่อเนี่ยเหน็บแคตตาล็อกมาเล่มนึง
นี่เหรอคะ
แล้วบอกว่าหยินเอาขึ้นกรุงเทพด้วยเผื่อว่าไม่มีกินขึ้นมาจะได้หาอะไรกินนะ
อ๋อ
ฮะก็เป็นธุรกิจที่แรกนะครับที่ผมมีโอกาสเข้าไปศึกษาแล้วก็เป็นโรงเรียนสอนธุรกิจที่แรกด้วยแต่ทำไม่เป็นนะฮะตอนนั้นเนี่ยก็เลยเปิดแคตตาล็อกขายเอาอย่างเดียวมันได้ตังค์มา
ค่ะ
3-4 พันต่อเดือน
ค่ะ
ผมก็รู้สึกมันดีกว่าไปยืนฉีกตั๋วร้อนๆนะทั้งวันนะ150 บาทที่บ้านส่งมาประมาณ 3-4 พันเราก็ได้อีก 3-4 พันคืออย่างเงี้ยมันเมื่อ10
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยมันเดินเกือบหมื่นเนี่ยผมว่าอยู่ได้แล้วก็ตอนขึ้นปริญญาตรีผมก็ ไปสอบเข้าพระจอมเกล้าพระนครเหนือก็ได้ไปเป็นวิศวกรแล้วตอนนั้นผมก็เริ่มแบบตามความฝันคือผมอยากเปิดร้านคอมพิวเตอร์แล้วเรามาสายนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยไปพันทิป ปรากฏว่าไปเจออยู่ร้านนึงเอ๊ะเขารับซ่อมนู่นซ่อมนี่อะไรอย่างเงี้ยนะซ่อมจอซ่อมคอมพิวเตอร์ผมบอกว่า เฮ้ยเราอยากฝึกว่ะ
ค่ะ
ทำไมที่มหาลัยไม่ได้สอนเราเรื่องนี้เนาะนะครับผมก็อยากฝึกงานเองก็เลยเข้าไปคุยกับเจ้าของบอกพี่ครับรับเด็กฝึกงานไหม บอกแล้วจะทำอะไรอะทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยผมบอกว่าผมก็เล่าให้แกฟังว่าผมก็อยากเปิดกิจการเองเนี่ยมาเรียนที่กรุงเทพนะทำงานไปด้วยอะไรเงี้ยแกก็ดีดีดีผมไม่รับเงินเดือนก็ได้นะพี่
ค่ะ
อันนี้เป็นประโยคปิดการขาย
อืม
<laughs> ซึ่ง
สรุปว่าเขา
รับฮะ
รับ
ใช่
แล้วก็ทำงานฟรี
ก็ทำงานไปคือเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้ตังค์เพราะเราบอกเขาไปแล้วว่าเราไม่เอาเงินเดือน
ค่ะ
ปรากฏว่าสิ้นเดือนแกก็ให้ตังค์ฮะ 3,000
อ๋อก็ต้องเป็นแบบสินน้ำใจเล็กๆน้อ่ยๆ
เงี้ย ใช อะไรอย่างนี้แต่สิ่งที่มันได้คือผมรู้สึกว่าผมไม่ต้องมาเสียค่าเทอมเพื่อเรียนนะฮะ
ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นผมก็ถือว่าที่ร้านนั่นคือโรงเรียนผมที่หนึ่งปรากฏว่าเขาก็ให้เงินเดือนก็เงินเดือนก็ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมก็ทำอยู่ประมาณสักเกือบ2 ปีได้เราก็เริ่มรู้แล้วโอ้ประกอบคอมพิวเตอร์ต้องไปซื้อของร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึ
มีงบเท่าไหร่มีงบ 20,000 เฮ้ย 15,000 พอแล้วอะไรเงี้ยเราก็ตีกำไรแล้วว่าอ๋อเรามีกำไร
ค่ะ
2-3 พันอะไรเงี้ยเราก็อยู่ได้ต่อเครื่องอะไรเงี้ยนะครับเราก็เริ่มแบบเนี่ยในมหาลัยเพื่อนๆรุ่นเดียวกันในอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับก็มีออเดอร์มา
อืม ค่ะ อืม อาค่ะ
แต่ก็ทำในอพาร์ตเมนต์นะฮะธุรกิจเกิดในอพาร์ตเมนต์ก็หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็พอเรียนจบปุ๊บก็ไปทำงานประจำ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะทำงานประจำรอบนี้ก็ยังอยู่ใน field ที่ยังอยากจะเปิดร้านคอมพิวเตอร์
อืม
ก็เลยเข้าไปอยู่ในบริษัทยักษ์ใหญ่
ค่ะ
ซึ่งจ้างเงินเดือนถูกมากเพราะว่าจริงๆแล้วคือถ้าสมมติว่าพูดถึงดีกรีวิศวกรจบพระจอมเกล้าเนี่ยนะครับเงินเดือนน่าจะสตาร์ทสูงหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยแต่ผมได้
อืม ค่ะ อา
8,000
ต่ำกว่าเกณฑ์อะ
ใช่ใช่ผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะไม่เป็นไรโอเค
อืม
8,000 แต่ว่ามันได้ลงสาขาที่ภูเก็ตที่บ้านเราไม่มีค่าที่พัก
ค่ะ อืม
ค่าเดินทางก็ไม่ซีเรียสเพราะขี่มอเตอร์ไซค์เอาได้
อา
แล้วก็ปรากฏว่าได้ฝึก ในหน้าที่ที่ผมต้องทำเป็น customer service
ค่ะ
ซึ่งจะต้องดูเรื่องของตัวโลจิสติกเอยดูเรื่องคลังเอยดูเรื่องงานซ่อมด้วยดูเรื่องเคลมสินค้าผมดูหลายหน้าที่มากผมรู้สึกผมได้กำไร
ค่ะ อืม อา
แล้วก็ได้ตังค์มาอีก 8,000
ค่ะ
คือผมคิดอย่างนั้นแล้วปรากฏว่าก็มันก็ได้เรื่องจริงๆนะครับผมก็ได้เรียนรู้เพิ่มจนกระทั่งผมก็เริ่มเปิดร้านเอง
อืม ค่ะ ที่
ที่บ้านเลยที่ภูเก็ต
ที่ภูเก็ต
ก็ไม่ได้เป็นหน้าร้านติดถนนนะครับเปิดที่บ้านเหมือนกัน
ก็คือ อาๆๆก็ได้ทำงานที่เรารักเราชอบด้วยธุรกิจกำลังไปได้สวยเลย
ใช่ ใช่ครับผมก็ตอนนั้นผมก็ทำ มีอยู่ช่วงหนึ่งคือจริงๆมันก็มีกิจการหนึ่งคือผมทำเสื้อผ้าตอนฝึกงาน3 เดือนตอนที่ฝึกอยู่ที่สำนักงานใหญ่จะต้องอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
ใน3 เดือนนั้นนะครับผมก็ไปเอาเสื้อผ้าจากโบเบ้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาภูเก็ตปุ๊บเนี่ยผมก็เอากิจการเสื้อผ้าลงมาด้วยครับ
อ๋อ อืมละ อา เอาลงมาด้วย
ก็เสาร์อาทิตย์จะมีเปิดท้ายขายของ
อืมค่ะขายของด้วย
ผมก็ไปเปิดท้ายเลยเปิดท้ายเนี่ยเหมือนจะเป็นหลักเลยนะครับช่วงนั้นเนี่ยพวกขายดีมากนะครับอะไรเอาอะไรไปขายก็ขายได้ภูเก็ต
ค่ะ อา ค่ะ อืม เรียกได้ว่าตอนนั้นคือรุ่งอะรุ่งทุกอย่างเลยค่ะ
นะครับ ดีมากรุ่งมากเลยนะครับปรากฏว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับก็มีคนมาทักว่าเอ๊ะต้องบวชนะอายุ25นะเบญจเพสนะอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
แม่ก็บอกแม่ก็สนับสนุนเอาบวชก็บวชอะไรอย่างเงี้ยกิจการตอนนั้นก็เลย
ค่ะกี่พรรษา
drop ไว้ก่อนกะว่าบวชสัก2 อาทิตย์ได้ฮะ
กะว่าจะบวช2 อาทิตย์
ใช่ ก็ยาว8 เดือนกับ20 วัน
โอ้โฮ
ยาวเลยจนต้องออกจากงานเลย
คือประมาณว่าซึ้งในรสพระธรรมแบบนี้
มันเพลินนะฮะตอนนั้นเนี่ย
รู้สึกดี
มันเพลินแล้วเราผิดพลาดเยอะพอเราผิดพลาดเยอะปุ๊บเนี่ยพอเรามาเจอของจริงมาเจอครู
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าไปต่อได้เรื่อยๆ
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยฮะจนกระทั่งถึงเวลาปุ๊บเราก็สึกออกมาตอนนั้นก็กิจการมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับผมก็กลับมาทำงานประจำก่อน
อือฮึ
รอบนี้ส่งไป17ที่ได้17ที่เลย
อ๋
นะฮะ
แล้วเลือกที่ไหนคะ
ก็เลยมีโอกาสเลือกเงินเดือนที่มันสูงหน่อย
อ๋อ
ตอนนั้นก็อยู่ที่บริษัท ขายเครื่องมือแพทย์
ที่ไหนเอ่ย
CMC Biotech ครับ แล้วก็ ย้ายไปอยู่บริษัทในเครือเขา
หมายถึงในกรุงเทพ
ในช่วงนั้นใช่อยู่ในกรุงเทพ
ค่ะ
กลับมากรุงเทพอีกครั้งหนึ่งครับตอนนั้น
อ๋อ
แล้วก็มารับเงินเดือนประมาณ 18,000 สตาร์ทตอนนั้น
แล้วเห็นว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ประสบปัญหา
ครับ
ที่ตอนที่สึนามิ
นี่แหละ
มา นี่คือช่วงไหน
โหตอนนี้แหละตอนที่แบบขึ้นมาทำงานประจำที่กรุงเทพ
ที่รู้สึกว่ามันโหดร้ายที่สุดหรือยัง
โหเนี่ยที่สุดแล้ว
คุณผู้ชมคะเช่นเคยเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะวันนี้แขกรับเชิญของเรามีของที่ระลึกจะมอบให้กับคุณผู้ชมด้วยเป็นอะไรคะคุณสำราญ
เป็นพระพิฆเนศหินแกะครับ
โอ
และหินที่แกะเนี่ยเป็นหินพระธาตุเขา300ยอด
้ โอ้สุดยอดไปเลยก็สามารถนำไปบูชาได้สักการะได้
ใช่ แน่นอนแล้วเป็น มหาเทพแห่งความสำเร็จแล้วก็เพิ่งจะผ่านพิธีนะครับในงานคเนศจตุรถีที่ผ่านมาด้วย
ใครมีไว้ติดตัวนะคะก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน
นะฮะ เป็นกำลังใจที่ยอดเยี่ยมครับผมบอกให้
มอบกี่รางวัลคะ
นะให้10องค์เลย
10 ท่านด้วยกันที่จะรับของรางวัลชิ้นนี้ไปนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมง่ายๆเลยนะคะถ้าใครอยากจะได้โทรศัพท์กันเข้ามาที่เบอร์นี้ค่ะ
ใช่ครับ
0813495390 นะคะ 0813495390 10 ท่านเท่านั้นค่ะ
นวัตกรรมการเคลือบผิว นาโนโคดปกป้องสิ่งที่คุณรักจากคราบสกปรกแม้จะมากแค่ไหน และป้องกันการซึมเปื้อนของน้ำ ให้กระเป๋าของคุณดูดีอยู่เสมอ ไม่ว่าคราบอะไรก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ให้เราได้ดูแลสิ่งที่คุณรัก ที่แรกที่เดียว โดย โมโมโกะ Back and Shoe Spa
สนับสนุนโดย V Blinky ผิวเนียนนุ่มกระจ่างใสด้วย V Blinky ธุรกิจเครือข่าย Synergy Worldwide บริษัท Max Inter Network จำกัด
ที่ตอนที่สึนามิ
นี่แหละ
มา นี่คือช่วงไหน
โหตอนนี้แหละตอนที่แบบขึ้นมาทำงานประจำที่กรุงเทพ
ที่รู้สึกว่ามันโหดร้ายที่สุดหรือยัง
โหเนี่ยที่สุดแล้วฮะ
ค่ะ
คือมันเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เลยเจ้โทรมาตอนนั้นเจ้อยู่ภูเก็ตเจ้โทรมายินสึนามิมาผมก็ถามใครอ่ะ
ค่ะ ตอนนั้นเราอยู่ที่ไหน
<laughs> ตอนนั้นผมอยู่กรุงเทพแล้ว
อ๋ออยู่กรุงเทพ
นะซึ่งมาทำงานประจำแล้วแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยคือเราก็สตาร์ทกิจการแล้วด้วย
ค่ะ อืม
นะครับกิจการเสื้อผ้าที่เราพักไว้คอมพิวเตอร์ที่เราพักเอาไว้ผมก็รื้อฟื้นขึ้นมา
ค่ะ อา
ให้รุ่นน้องที่ภูเก็ตเนี่ยทำ
อา
แล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยพี่สาวเนี่ยดูแลไปเพราะฉะนั้นกิจการ2อย่างยังอยู่แล้วก็กำลังรุ่งดีมากเลย
ค่ะ อืม แหม่เสียดายนะ
สึนามิมา
เป็น
ร้านผมนี่มันอยู่ในเมืองมันไม่เป็นไรเท่าไหร่สึนามิมาอยู่หน้าหาดแต่ปรากฏว่าลูกค้าเราเนี่ยไม่ตกงานก็เสียชีวิตก็ไม่มีใครมาซื้อของ
อืม แล้ว อาๆหนักเลยนะช่วงนั้นพังเลยใช่ไหมคะ
ธุรกิจนี้พังทั้งภูเก็ตเลยใช่ฮะ
แล้วยังไงต่อเราก็เลยตรงนั้นหยุดไปเลยไหม
ก็
ธุรกิจที่ภูเก็ต
มีอาจารย์สอนผมว่าใช้ชีวิตเหมือนน้ำถ้าไปเจอก้อนหินก็แค่ไหลผ่านมันไป
คะ อืมคือทำใจได้ปล่อยวางปล่อยผ่าน
นะครับ ทำใจนะครับ ต้นทุนผมที่สำคัญตลอดเวลาคือชีวิตกับเวลา
ค่ะ
ถ้าผมยังมีชีวิตกับเวลาผมมั่นใจว่าผมก็ยังสามารถทำอย่างอื่นได้อีกช่วงที่หลังจากสึนามิผมก็ไปทำธุรกิจอีก
ค่ะ
จนกระทั่งทำอีกหลายอย่างจนกระทั่งไปเปิดร้านสังฆภัณฑ์รอบนี้
เออทำทุกอย่างจริงๆนะคะคุณผู้ชมคะเปิดร้านสังฆภัณฑ์ก็ทำ
วิศวกรนะ <laughs> ไปเปิดร้านสังฆภัณฑ์เปลี่ยน feel เลย
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย
ก็ภูเก็ตเนี่ยกินเจนะฮะวัดก็เยอะอะไรก็เยอะเผาธูปเผาเทียนทั้งวันปรากฏว่าเราก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเป็นธุระบุญ
อ๋อ ค่ะไม่ใช่ธุรกิจ
นึกออกไหมคือตังก็ได้นะบุญก็ได้
ก็ได้ด้วยได้บุญก็ได้ด้วยอา
อะไรอย่างนี้นะครับช่วงนั้นเนี่ยก็เลยมีกิจการด้วยนะครับปรากฏว่าก็เอาบ้านเข้าแบงก์ออกมาปุ๊บเนี่ยฮะกิจการก็เจ๊ง
ค่ะ เอาบ้านเข้าแบงก์
เอาบ้านเข้าแบงก์เลยครับ
แล้วกิจการเจ๊งอีก
เรา ใช่แล้วเราคือเราฉลาดมากเราก็กะว่าโอเคเอาบ้านเข้าแบงก์เอาพ่อกับแม่มาอยู่ที่ร้านเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาบ้านเนี่ยทำเป็นบ้านเช่า
อา ค่ะ
ซอยไปนะครับให้มันเป็นบ้านเช่าเรากะว่าเป็นเสือนอนกินทีนี้เริ่มเล่นอพาร์ตเมนต์อะไรประมาณนี้ปรากฏว่านะครับไม่รู้เป็นอะไรไม่มีคนเช่ามีคนเช่าอยู่แค่2ห้องที่เหลือทำยังไงก็ไม่มีใครเช่านะฮะแล้วก็เลยเงินผ่อนแบงก์ก็ไม่พอก็ต้องเอาเงินจากกิจการไปปรากฏว่าหมุนไม่ทันฮะ
อืมอือๆๆๆ อืม ค่ะ อา
2 ปี
อืม
หมุนเสือเจ๊งเหมือนเดิม
แล้วบ้านล่ะยังอยู่ไหมบ้านยังอยู่ไหม
ผมก็เลยคืนร้านนะครับแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านกัน
อ๋อยังไงก็ต้องเอาบ้านไว้
เอาบ้านไว้แล้วตอนนั้นเนี่ยคือผมเสียใจนิดนึงตรงที่ว่าบ้านเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็สร้างมา30 ปีอยู่กันสบายๆเราดันไปซอยเป็นห้องเล็กๆจนกระทั่งพอกลับมาปุ๊บเนี่ยเราต้องให้พ่อแม่อยู่ในห้องเล็กๆเราก็รู้สึกเอ๊ะ
ค่ะ อ๋อ อื ม
ทำอะไรลงไปเนี่ย
รู้สึกทำผิดไปเสียใจ
ใช่ ช่วงนั้นเนี่ยมีหมายจากศาลที่เคารพเนี่ยมา
อือฮึ ค่ะ
คือมาทุกอย่างบัตรเครดิตประมาณ 300,000 บาทลุงลังรวมแล้ว4 ล้าน
อืม
นะฮะ
4 ล้านผ่านชีวิตยากลำบากตอนนั้นมาได้ยังไง
มันไม่มีเวลาคิดอ่ะ
ไม่มีเวลาคิด
ใช่ตอนที่ขึ้นมาอยู่กรุงเทพเนี่ยผมรู้จักพี่ท่านหนึ่งผมนับถือท่านเป็นครูนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ท่านชื่อดร.กัมปนาทบุญราศี
อา
ผมเคยมีโอกาสร่วมงานท่านอยู่ช่วงหนึ่งผมรู้สึกประทับใจเพราะท่านเป็นคนดีมากเป็นต้นแบบผมเลยแหละ
อืม
แล้วก็เป็นคนที่เก่งเก่งมากนะครับ ได้ C9 แต่อายุ31นะครับแล้วก็ไปเป็นที่ปรึกษาบริษัทนู้นบริษัทนี้จนกระทั่งทำให้บริษัทนี้ใหญ่โตหลายที่มากนะครับผมมีโอกาสได้เรียนหนังสือกับท่านหลายครั้งเหมือนกันได้แนวคิดอะไรเงี้ยปรากฏว่าวันหนึ่งท่านจะเปิดบริษัทท่านก็เลยโทรหาผม
อืม ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
โอ้โหเหมือนฟ้ามาโปรดนะฮะแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าผมไม่เกี่ยงอยู่แล้วอะไรเอาหมดแต่ขอให้แบบเราถูกกฎหมาย
อืม ค่ะ อา
นะครับแล้วก็ไม่ไปทำร้ายใครผมเอาหมดเลย
ค่ะ
นะครับแล้วยิ่งแบบโอ้โหครูบาอาจารย์นะให้เกียรติโทรหาเราอย่างเงี้ยท่านก็โทรมาพอดีเลยหยินพี่ตัดสินใจเปิดบริษัทนะน้องอะไรเงี้ยบอกมาดูไหม
ค่ะ อืม
บอกไปครับพี่บอกเงี้ยตอนนั้นหาเงินก็ไม่ได้ก็รวบรวมเงินไปยืมคนนู้นคนนี้ได้ตังค์มา 2,000 ขึ้นรถทัวร์ขึ้นกรุงเทพเลย
อืม ค่ะ
นะฮะตื่นเต้น
เคยถามเคยถามเขาไหมว่าทำไมเขาตัดสินใจโทรมาชวนเรา
เคยฮะ
ค่ะ
แกบอกว่าตอนที่แกลำบากผมอยู่แก
อ๋อเหมือนช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาก่อนหน้านี้
คือผมเนี่ยพอเราไปบวชมาอย่างเงี้ยฮะแล้วเราก็เรียนอะไรที่มันเป็นไทยๆเยอะ
อืม
นะครับ ทั้งเรื่องของศิลปะต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือครูสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราจะเรียนอะไรกับเขาเราจะต้องเช็ดบ้านถูบ้านตอนผมรู้จักพี่โก้เนี่ยครับผมเรียกท่านพี่โก้นะครับ
ค่ะ
ผมก็ปฏิบัติแบบนั้นเขาล้มลงมาแต่เราไม่ได้ล้มด้วยนี่
อืม
คือเราชีวิตปกติคือจนปกติอยู่แล้ว <laughs> เราก็ปกติของเราเราก็อยู่กับเขาอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไปทำงานไหมล่ะหยินอะไรเงี้ยบอกไม่ไปพี่ไม่เป็นไรผมอยู่พี่ก่อน
ค่ะค่ะ อา อืม อืมแล้วยังไงพอได้ก้าวไปทำงานกับเขา
ใช่บอกพี่โก้ผมอยากปลดหนี้
อืม
ผมมีหนี้อยู่4 ล้านพี่ผมแบกหนี้มา4 ล้านด้วย
4 ล้านน่ะอยากปลดให้หมดเลย
ใช่คือต้องหมดไม่หมดไม่ได้เพราะว่า
อืม ค่ะ
ธนาคารให้เวลาแค่6 เดือนไม่งั้นในบ้านถูกยึด
อืม
ผมมีเวลานับจากวันนั้นเนี่ย6 เดือนเท่านั้นเองครับไม่งั้นบ้านถูกยึดพ่อแม่ไม่มีที่อยู่
ค่ะ อืม
ผมจะต้องทำยังไงก็ได้ไม่งั้นคนอายุ60ที่อยู่ที่บ้านเนี่ยจะต้องไปอยู่อพาร์ตเมนต์ผมรับไม่ได้ผมก็เลยเดิมพันเลยผมแลกเลยณตอนนั้นเนี่ยนะครับบริษัทไอยรา แพลนเน็ตก็เปิดขึ้นเราก็ลุยกันลุยจากการที่แบบเราก็ไม่รู้ว่าไม่เคยมีใครใช้สินค้ามาก่อนไม่เคยมีใครมาใช้แผนการตลาดแบบนี้ไม่เคยมีใครรวยจากไอยรามาก่อนว่าอย่างนั้นทุกอย่างยังอยู่ในจินตนาการ
อืม พวกเราคือเป็นรุ่นบุกเบิกเลยจริงๆอืม
ใช่ครับ ใช่ฮะแล้วเราก็เริ่มลุยงานด้วยกัน
ค่ะ
นะครับแค่มันเป็นขายตรงนึกออกไหมฮะคือถ้าในใจเนี่ยคิดว่าไม่รู้มันจะเหมือนเมื่อก่อนอีกไหม
ใช่ที่เล่ามาคือเมื่อก่อนนี้ไงเพื่อนก็ล้อเอาแคตตาล็อกไปให้ใครแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันไม่สำเร็จนี่
อา
ที่ผมเล่านี่ผมเล่าย่อเลยนะจริงๆผมไปทำอีกหลายบริษัทด้วยนะ
ค่ะ
รู้สึกมันจะเริ่ม make over แล้วคือแบบมันบนเวทีหรือเปล่ามันอะไรหรือเปล่าไม่เคยเอา
อา ค่ะ อืม
statement มาโชว์เราเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อะพอเข้ามาทำกับไอยราแล้วเป็นยังไงบ้าง
แต่ผมแค่เชื่อมั่นครูของผมแค่เชื่อมั่นแล้วผมเคยเห็นเขาประสบความสำเร็จจริงๆอย่างเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าคือถ้าผมได้ทำงานกับคนดีเขาก็ไม่โกงเราแล้วเราทำงานกับคนเก่งอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
เราก็ ไม่น่าจะไม่เก่งอ่ะพี่โก้มีอะไรแนะนำผมไหมอะไรผมต้องทำยังไงครับพี่คือผมเชื่อหมดเลยทุกอย่างปรากฏว่าใช้เวลา6
อา อืม
เดือนนี่ผมตั้งใจอยากจะมีรายได้สัก100,000เนี่ยนะครับไปวางให้แบงก์ก่อน
ค่ะ
และเพื่อให้แบงก์เนี่ยยืดระยะเวลาในการยึดบ้านผม
แสดงว่า6เดือนได้เงินมา100,000
ผมได้มาล้านหนึ่ง
6เดือนได้มา1ล้าน
ใช้ซึ่งมันช็อกมากผมก็งงตัวเองกันนะเฮ้ยแล้วเราได้100,000ตั้งแต่เมื่อไหร่มานั่งดู statement โหได้ตั้งแต่21วันแรก
มีเงินไปโปะธนาคารล้านหนึ่งแล้ว
ใช่
แล้วยังไงต่อ
เงินตอนนั้นไม่ได้ปลดธนาคารก่อนเอาให้แม่ก่อนเพราะว่าตอนนั้นเอาทองแม่มา <laughs> คือทำธุรกิจยังไงมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายถูกไหมครับมีค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ อา ให้แม่ก่อน1ล้านนั้น
เอาทองแม่มาจากในคอแล้วก็เอาไปคืนก่อน
แล้วปลดหนี้ธนาคารยังไง4ล้าน
ทยอยไปเป็นงวดงวดไปเป็นก้อนๆไปอย่างเงี้ยจนกระทั่งปิดสุดท้ายเนี่ยคือประมาณช่วงทำไอยราสัก2 ปี
2ปี
ใช่
ปลดหนี้4 ล้านเกลี้ยงเลย
หนี้4 ล้านเกลี้ยงเลยครับ
โอ้โฮทำได้ยังไงสงสัยอย่างหนึ่งเวลาไปเสนอลูกค้า
ครับ
เราต้องมีรถแล้วรถถูกยึดไปตั้งแต่สมัยไหนต่อไหนแล้วเห็นบอกว่าไม่ได้ซื้อรถด้วย
ขึ้นรถทัวร์สิครับ ไม่ได้ซื้อ
รถสาธารณะทุกอย่างหมดเลย
สาธารณะมีอะไรเราใช้ทุกอย่างก็ถ้าเกิดขับรถไปหนึ่งมันมีค่าน้ำมัน
ค่ะ
ไหนจะต้องผ่อนรถอีกไหนจะต้องมีค่าน้ำมันอีกแต่ถ้านั่งรถทัวร์ไป350
ประหยัดได้เยอะเลย
รถทัวร์ดีกว่าแล้วได้นอนด้วยได้หลับมีคนขับให้สบายๆนั่งเป็นคุณชายไปเลย
เออนะคิดแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
คือตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกเอ้ยตัดสินใจถูกเพราะว่าธุรกิจเครือข่ายมันเป็นธุรกิจที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย
ค่ะ
นะครับไม่มี fixed cost ไม่มีลูกน้องไม่มีค่าเช่าไม่มีอะไรที่ผมเคยเจอมาธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันตัดเรื่องนี้ออกไป
อืม
นะครับแล้วทีนี้หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยผมก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับก็รับไปประมาณสัก10ล้านบาทได้นั่นคือตอน3ปีเขาเรียก upline อัพ เขาบอกว่าอัพอะรวยไม่จริงไม่เห็นมีรถทำไมท่านรวยรับเป็น10ล้านทำไมยังนั่งรถตู้รถเมล์อยู่เลย
อ๋อเขาไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่อว่าภายใน3ปีแล้วรับเงิน10ล้านบาท
ใช่แล้วนึกออกไหมครับผมชินผมทำงานอย่างนี้มา2ปี3ปี
อืม ค่ะ
ผมก็ไม่ใช้รถมันก็รู้สึกโอเคแล้วเราจะซื้อรถ
เราก็โอเคของเรา
ใช่เราซื้อรถมา 2-3 ล้านบาทมาจอดคอนโดแล้วก็ขับไปดอนเมืองแล้วก็ไปบินบินเสร็จปุ๊บกับขับรถ3ล้านบาทกลับคอนโดผมรู้สึกมันไม่คุ้ม
อืม อืม
เอา3ล้านบาทไปซื้อทองดีกว่า
อืม
ธุรกิจขายตรงเนี่ยหลายๆที่เขาก็ต้องสร้างภาพเขาติดกับเรื่องนั้น
อืม
ว่าโอ้รวยประสบความสำเร็จเนี่ยคุณก็ต้องมีบ้านสิคุณต้องมีรถสิ
ต้องมีบ้านหลังใหญ่ๆต้องมีรถขับเออ
คุณต้องมีรถสปอร์ตสิอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งผมเคยเจ็บมา
อืม
ผมจะรู้ว่ากับการที่เราใช้เงินไม่ถูกวิธีเนี่ยนะครับมันมีโอกาสทำให้เรากลับไปเพลี่ยงพล้ำได้อีก
อืม แต่ว่าตอนนี้ณตอนนี้เราได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงนั้นประสบความสำเร็จแล้วหรือยังหรือว่ายังต้องสู้ต่อไปอีก
ผมรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแค่บทเรียนนะฮะครูผมบอกว่าดร.กำนาจบอกว่าเราอะนะครับจะเป็นได้2คน
ค่ะ
1เป็น the winner กับ2เป็น learner
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จริงเว้ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องผิดพลาดอะไรมันเป็นแค่บทเรียนบทหนึ่งที่ทำให้เราได้เข้าไปเรียนรู้
ค่ะ อืม
แล้วดีที่เราเจอมันตั้งแต่เด็ก
อืม
ไม่ไปเจอตอนอายุ50 60ตอนนั้นผมว่างานเข้าซึ่งเราเจอตั้งแต่ตอนนั้นปุ๊บเราจะได้เริ่มเรียนรู้แล้วเราจะได้หัดแก้มันนะฮะเราก็จะเริ่มชำนาญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับกับสิ่งที่เราเจอเข้ามาเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเพียงแค่เรื่องหนึ่งที่เดินมาให้เราเรียนรู้แล้วเราเติบโตเป็นบันไดขั้นหนึ่งเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเองเนี่ยนะครับเราได้ทำโจทย์ยากๆและเรายอมทำมันด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะก้าวขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
นะฮะวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ของเราประสบการณ์ของเรามันก็เพิ่มขึ้น
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมาอีกปุ๊บเนี่ยผมก็พร้อมนะฮะแล้วก็เราก็พร้อมที่จะเรียนรู้มัน
อืม
นะแล้วก็แต่มันมีแค่ว่ามันถ้ามันแก้ได้หรือเปล่า
จากณปัจจุบันนี้มีรายได้หลัก10ล้าน
ทั้งหมดรวมแล้วตอนนี้เกือบ30 ล้านแล้วฮะ
ตอนนี้30ล้านแล้วแล้วคิดว่าอนาคตจะพุ่งเป้าไปจนถึงเท่าไหร่คะ
คือผมเองเนี่ยตอนนี้อาจจะเริ่มไม่ได้มองตัวเองแล้วนะครับเพราะผมมาไกลมากมาจนถึงเดือนละล้านเนี่ยเรามันเหลือเฟือต่อให้เราใช้วันละหมื่นนะก็แค่เดือนหนึ่ง 300,000ผมถามว่าเราจะกินอย่างนั้นทุกวันเหรอมันก็ไม่ใช่ไหมครับเมื่อวานทองลงก็ไปซื้อทองมา
อืม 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 อืม
<laughs> คือมันก็ไปอยู่กับทองกับสินทรัพย์กับอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช่แล้วเราก็
ก็ลงทุนค่ะ
มันก็ถึงเวลาที่จะต้องซื้อรถผมก็ซื้อรถอย่างเงี้ยก็ออก
อา
Mercedes C300 มาคันหนึ่ง
ค่ะ
ราคา3ล้านกว่าบาท
อืม
จริงๆก็มีคนเชียร์ผมมันไม่ออก Porsche ทำไมไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยเฟอร์รารี่
อืม ค่ะ
ผมบอกว่ามันยังไม่ถึงเวลา
อ๋อ
คือถ้าสมมติเราเอาเงินตรงนั้นเนี่ยไปถมมันตรงนั้นเราไปถมในธุรกิจเราดีกว่า
เท่าไรถึงเรียกว่าถึงเวลา
ผมว่า ถ้าจะได้ขนาดนั้นต้องมีสัก100
100 ล้าน
ใช่แล้วค่อยว่ากันแต่ผมว่าไปซื้อที่ดินดีกว่า
จริง
<laughs> ซื้อทองดีกว่าไปซื้อแบบหุ้น
ซื้อรถนะโอ้โฮ
ซื้อประกันอสังหาริมทรัพย์อะไรเงี้ย
รถ รถจมน้ำแป๊บเดียวโอ้
แป๊บเดียวนะ เอา
เอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่านะคะ
เงินละลายแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยเมื่อวันที่เราประสบความสำเร็จผมคิดว่าเราจะต้องส่งต่ออาจารย์กัมปนาทบอกผมตลอดว่ามือหนึ่งเนี่ยยื่นขึ้นให้ใครบางคนเนี่ยดึงให้เราประสบความสำเร็จ
อืม
และอีกมือหนึ่งเนี่ยยื่นลงเพื่อดึงใครบางคนให้ประสบความสำเร็จเพราะเราบ้าง
อืม ฉุดเขาขึ้นมาด้วย
ใช่ผมก็เลยรู้สึกว่าหลังจากนี้มันเป็นเรื่องของการส่งมอบแล้วคุณค่าของเรามันควรอยู่การที่แบบว่าเราสามารถที่จะบอกใครได้ว่าเฮ้ยเราทำมาเนี่ยมันทำได้ยังไง
อืม
เราสอนเขาทุกวันนี้ผมยังลงทำงานพื้นฐานอยู่เลยนะฮะยังลงจัด House Meeting ยังทำ training กลุ่มเล็กๆ1คน2คน5คนจนสเกลแบบเป็นพันคนผมก็ทำ
อืม
คือเราไม่สนใจเลยว่ามันจะเป็นสเกลไหนขอให้คุณตั้งใจเพราะผมจำได้ว่าวันที่ผมจนเนี่ย มันปวดใจ
ค่ะเพราะฉะนั้นเลยอยากถามอีกสักคำถามหนึ่งว่า คนเราจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จได้
สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าคือพระพุทธเจ้าเป็นโค้ชที่สุดยอดที่สุดของโลกท่านก็ได้วางทุกๆอย่างและบอกเฉลยทุกอย่างไว้หมดแล้วเราต้องเรียนรู้อิทธิบาทสี่นั่นครับมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะและในซีกของผู้บริหารก็ต้องมีหัวใจของพรหมพรหมเนี่ยไม่ใช่ว่าเราตายไปถึงเสร็จปุ๊บแล้วเราถึงจะค่อยปฏิบัติแล้วค่อยไปเป็นพรหมนะฮะแต่เราสามารถเป็นพรหมตั้งแต่อยู่ในโลกมนุษย์นี้ได้เลยซึ่งเราต้องใช้หัวใจแห่งพรหมเนี่ยครับใช้ความเมตตาใช้ความกรุณาใช้ความยินดีใช้ความวางเฉยในการที่จะไม่ผลักเข้าไม่ดึงออกเลยทุกอย่างเนี่ยก็กับผู้คนนะฮะแต่สำหรับผมคิดว่าคือหลายๆท่านที่นั่งดูอยู่ตอนนี้นะผมคิดว่าท่านต้องคุยกับตัวเองให้เสร็จก่อนนะฮะ
ค่ะ อืม
ว่าท่านจะเอายังไง
คุยให้รู้ว่าตัวเองต้องการไปในทิศทางไหน
สำคัญมากนะฮะเรื่องนี้
อืมวันนี้คุยแล้วรู้สึกเลยว่า
<laughs>
คุยกับคนที่กำลังมีความสุขถึงแม้ว่าจะอธิบายอะไรที่เศร้าเหลือเกินแต่ยังมีรอยยิ้ม
เมื่อก่อนเนี่ยผมรู้สึกไม่ชอบชื่อตัวเอง
ค่ะ
ทำไมพ่อตั้งชื่อเหมือนภารโรงที่โรงเรียนเลย
อืม
ภารโรงที่โรงเรียนชื่อลุงสำราญ
อา
<laughs> นะแล้วก็มานั่งคิดสำราญแซ่สู้โอ้โหมันเชยอย่างนี้เนี่ยทำไมแบบไม่ชื่อเหมือนคุณชายในวังอะไรอย่างเงี้ยนะนึกออกไหม
อา ค่ะ อืม
แต่ปรากฏว่าทุกๆครั้งเนี่ยผมผ่านวิกฤตมาได้เนี่ยผมมองกลับไปที่ชื่อตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
จะให้หมอดูอีกกี่คนก็แต่บอกเปลี่ยนชื่อ
อืม
น้องชื่อเป็นกาลกินีโน่นนี่นั่นน้องรวยไม่ได้นะฮะแต่ผมรู้สึกว่าชื่อเนี่ยศักดิ์สิทธิ์เพราะคุณพ่อผมเนี่ยตั้งมาให้
อืม อืม
แล้วผมชื่อสำราญ
ค่ะ
ผมเศร้าไม่ได้นะแล้วผมแพ้ไม่ได้เพราะผมแซ่สู้
นะคะวันนี้ ค่ะ ทั้งชื่อสำราญแซ่สู้
<laughs> ครับ
ก็จะจดจำอยู่ใน ประวัติศาสตร์ของเราต่อไปถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนนามสกุลไปแล้วก็ตามก็ทางรายการของเรานะคะมีของที่ระลึกมอบให้นะคะเป็นนิตยสาร Business Owner นะคะแล้วก็หนังสือคุณภาพในเครือนดี Network Publishing มอบให้กับคุณสำราญค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยอยากจะติดตามคุณสำราญหรือว่าอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่สามารถติดต่อคุณสำราญได้ทางไหนบ้างคะ
ครับ ผมมีแฟนเพจอยู่ฮะเป็นเข้าไปใน
ค่ะ
Facebook ก็ได้ครับแล้วก็ไป search หาคนแซ่สู้
คนแซ่สู้ก็จะขึ้นมาเลย
คนนี่เป็นคอคนนะฮะ
ขอคนมีอยาก
ครับคนแซ่สู้ใช่ฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะโทรเข้าเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะฮะ 064-287-1555 ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมหวังว่าวันนี้นะคะทางแขกรับเชิญของเราคงจะได้ให้ข้อคิดอะไรดีๆกับคุณผู้ชมไปได้หลายอย่างเลยทีเดียวดิฉันและคุณสำราญก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครูผมบอกว่าดร.กำนาจบอกว่าเราอะนะครับจะเป็นได้2คน
ค่ะ
1เป็น the winner กับ2เป็น learner
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จริงเว้ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องผิดพลาดอะไร
ค่ะ
มันเป็นแค่บทเรียนบทหนึ่งที่ทำให้เราได้เข้าไปเรียนรู้
อืม
แล้วดีที่เราเจอมันตั้งแต่เด็ก
อืม
ไม่ไปเจอตอนอายุ50 60ตอนนั้นผมว่างานเข้า
ค่ะ
ลุยข่าวร้อน 16 นาฬิกา
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก VFit น้ำนม